สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยนะครับ อ่านี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมท่านผู้ชมที่อ่าสนใจถ่ายคลิปนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับถ่ายให้ฟรีครับ วันนี้นะครับวันนี้มาโชคดีมา มาที่ฟาร์มโชคมนัสฟาร์มนะครับอ่า พัฒนาควายไทย พัฒนาควายงามอุทัยนะครับ วันนี้เป็นวันที่เปิดป้ายพอดีนะครับอ่ามีเลยท่านญาติพี่น้องมาทำบุญเยอะเลยครับอ่าพาท่านผู้ชมไปชมนะครับชมควาย เนาะมีเปิดราคาวันนี้มีเยอะนะครับ เปิดราคาเยอะมากแล้วก็เป็นควายที่มีที่มา อ่าที่ไปนะครับชัดเจนนะครับ โชคมนัสฟาร์ม เดี๋ยวจะพาไปพบกับเจ้าของนะครับโอ้วันนี้ก็ ใส่เสื้อสีเขียวนะครับเป็นเสื้อสัญลักษณ์ของของฟาร์มนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ควายมีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ครับโชคมนัสฟาร์มนะครับเสื้อสัญลักษณ์ของฟาร์มนี้นะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าขอแนะนำตัวนิดนึงครับ
เอ่อชื่อนิพาเนตรปานิชค่ะ
อยู่ที่หมู่
ชื่อเล่นแหม่มอยู่หมู่เจ็ดตำบลเขาวังทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับผมหนองฉางอุทัยธานีนะครับ วันนี้จะเปิดแม่นี้ใช่ไหม
ตัวนี้ค่ะ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะครับ
เออแม่แสน
ชื่อแม่แสนนะครับ
จะแม่แสน
แม่แสนเนี่ยส่วนสูงวัดเมื่อกี้ได้ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
แล้วร้อยสิบสี่สิบบวกค่ะ
โอ้โหแม่ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ดูสิเนี่ย ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับรู้ไหม
เอออันนี้ที่เรียนที่ที่ก่อนนั้นไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้มันมีลูกตัวหนึ่ง
มาอยู่ที่ฟาร์มมีลูกหนึ่งตัวอืมแล้วแล้วลูกเขาอยู่นี่ไหม
อยู่ค่ะตัว
คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วมีมีมีลูกตัวเล็กกว่านี้ไหม
อ่ะตอนนี้ท้องว่างท้องว่างค่ะ
ตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
อาจจะสถานะท้องว่าง
อืมแต่วันนี้จะเปิดเป็นแม่เดียว
ใช่จ้ะแม่เดียว
เปิดเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่แสนเนี่ย
สามแสนห้าค่ะ
สามแสนห้านะครับแม่แสนเนี่ย
จ้ะ
เป็นควายที่โอ้โหยาวครับยาว ยาวแล้วก็หนานะครับ ท้ายมะนาวตัดนะครับสวยมากเลย ดูเขาแล้วเนี่ยน่าจะให้ลูกแล้วประมาณสักสี่ตัวได้นะครับ
ได้
สามถึงสี่ตัวนะครับ
โอ้เคยมีลูกเล็กแต่ลูกเขาก็ตกน้ำ
ลูกตกน้ำใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ ลูกตกน้ำ
ท่านผู้ชมครับเห็นว่าลูกลูกนี่คือลูกตัวใหญ่นะครับแต่ว่าลูกตัวเล็กเขาเนี่ย
ใช่ไม่มีน้อง
ตกน้ำแล้วก็เสียไปแล้วก็ตอนนี้ท้องยังว่างอยู่เนาะ
จ้ะ
แม่นี้ ยาวนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองน่าจะได้ครับวัดเมื่อกี้เนี่ย แล้วท้ายนี่สวยมากเลยนะ ท้ายมะนาวตัดนะครับ สามแสนห้านะครับแม่แสนเนี่ย เอ่อ แล้วก็ยังมีอีกหลายแม่นะครับ ที่อยู่ในฟาร์มนี้ จะมีหลายแม่ที่เปิดนะครับ แต่ว่าวันนี้จะจะถ่ายให้ท่านได้ชมคือแม่แสนนะฮะแม่แสนกับอีกอีกแม่หนึ่งกับลูก เพราะว่าเปิดเยอะมาก โชคมนัสฟาร์มนะครับ เชื่องไหมเชื่องไหม
เชื่องค่ะ
มาลูกมา ลูกมาจับหน่อยไหม
แสนมา
<laughs>
แสนมาลูกมา
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะครับแม่แสนเนี่ย อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างในควายเยอะผมก็ไม่กล้าเข้าไป อัตลักษณ์ก็มีครบนะครับอัตลักษณ์ก็มีอ่อง เอ่อเอามีอ่องมีตาแต้มนะครับมีตาแต้มมีแก้มจ้ำ เออ อยากเข้าไปข้างในจังเลย อยากเข้าไปถ่าย <laughs> ถ้าถือว่าเข้าไปตรงนี้มันจะ
พี่พี่ผ่านเข้าได้เข้าได้พรุ่งนี้ไม่ทำอะไร
อืม
เข้าได้เข้าได้
อยากเข้าไปถ่ายแม่แสนเนี่ยเพราะว่า
พี่เข้าเลยพี่เข้าเลย
อืมถ่ายข้างนอกอาจจะ อย่างนี้ลูก อืมได้ครับโอเค
ถ่ายได้เข้าได้ค่ะ
เข้าได้ อ่าลองลองเงียนหน้าขึ้นนะครับครับ เชิดหน้าหน่อยลูก โอ้โหขาเล็บดีนะครับ ช่องขากว้างนะครับมีอ่อง อยู่อ่องหนึ่งนะครับตาแต้มแล้วก็มีแก้มจ้ำครับ อ้วนครับหลังนี่เป็นแพรกระดานครับ จูงจูงจูงท้ายเออจูงหน้าไปทางโน้นผมจะถ่ายท้าย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยอยอยอลูกยอยอโอ้โหท้ายนี่เต็มปึ๊กเลยครับท้ายนี่
ไอ้เงิน
สามแสนห้านะครับเนี่ยแสน โอ้โหท้ายนี่ยังกับตัวผู้เลยครับ
เข้าได้ไม่เป็นไร
ตัวยาวนะครับลำตัวยาว ลำตัวยาวมากเลย เป็นแม่เดี่ยวนะครับตอนนี้เพราะว่าลูกเกิดมาได้นานไหมที่ที่ตกน้ำ
ประมาณสองเดือน
ลูกสองเดือนนะครับตกน้ำแล้วก็เสียชีวิต ตอนนี้ ท้องว่างอยู่ครับ จูงมางี้จูงมา นี่ครับ ใหญ่ครับแม่แสนเนี่ยโอ้โหใหญ่จริงๆ สามแสนห้านะครับแม่แสนเปิดแม่เดี่ยวนะครับแม่เดี่ยว ลูกได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ สำหรับลูกตัวใหญ่เขาก็อยู่นี่แหละครับ ไหนลูกตัวใหญ่เขาตัวไหนนะ
ตัวนี้ครับ
คือตัวนี้เป็นเป็นเพศเมียเนาะ
เพศเมีย
เป็นเพศเมียนะครับอ่าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะสอง
ได้ได้ประมาณสองขวบ
ได้สองขวบ
สองขวบแล้วเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับสนใจนะครับตัวเนี้ย ก็ ต่อรองได้เนาะราคานี้เนาะ
ครับ
อ่ะยังมีอีกเนาะไปเราไปอีกตรงคู่นู้น
ฝั่งนี้ก็ได้นะ
คู่นี้นะครับสำหรับแม่นี้
แม่ซับ
ชื่อแม่ซับนะครับ
แม่ซับแม่ซับ แม่ซับลูกชายมั่งมี
เข้าไปได้ไหม
ได้จะได้ไอ้ซับ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ตามมาที่ลูก
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ ขอบคุณมาก
ครับก็สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับนี่คือแม่ซับนะครับ
ได้ไหมหนูแม่เนี่ยไม่ได้ติด
แม่ซับแล้วตัวนั้นคือลูกใช่ไหม
ลูกครับ
เออแม่ซับกับลูกนะครับ
ลูกชายหล่อ
แม่ซับเมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแปดอ่ะ
สามสิบสาม
สามสามสามห้าสามหก
สามห้าเอาเอามา
พยายามร้อยสี่
เท่าไหร่เนี่ย
พยายามโน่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 
น้อยนี่
พยายามหาแม่ที่ร้อยสี่สิบขึ้น
นี่คือชื่อว่าแม่ซับนะครับตอนนี้ท้อง
อันนี้ฐานะท้องว่างค่ะ
ท้อง
ท้องว่าง
ท้องท้องว่างอยู่นะ ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าลูกลูก
ครับครับครับ
ใช่ใช่ลูก
ป่วย
ลูกป่วยเสีย
ลูกป่วย
ลูกอยู่ไหน
ร้อยสามสิบสาม
สามสิบสามสามสิบสี่ได้ครับแม่ โอ้ลูกวัดแล้วได้ร้อยสามสิบสองสามสิบสามครับตัวนี้ได้สามสิบสี่นะครับ ลูกเป็นเพศ
เพศผู้
เป็นเพศผู้นะครับ
ดอกเขาใหญ่
นี่นะครับเป็น ท้องว่างอยู่นะครับท้องว่างอยู่เพราะลูกกี่วันนะลูกป่วยเสีย
สิบสามวัน
สิบสามวัน
สิบสามวันนะครับเป็นลูกของ
ของพี่กู้ไทยจ้ะ
พี่อุทัยนะครับโอ้โหน่าเสียดายเพศอะไรนะ
เพศผู้
เพศผู้นะครับ
สวย
ได้สิบสามวันป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนี้ท้องว่างอยู่ ตอนนี้คือลูกตัวโตเขาเนาะ
ครับลูก
ลูกลูกเป็น
ลูกโต
ลูกชาย
ของพี่ถูกไปที่ของพี่ถูกที่ถูกตัว
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองขวบครับ
สองขวบเนาะ
แม่มันตัว
แม่กับลูกเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เนาะ เฮ้ย
เปิดไว้เท่าไหร่นะ
เปิดเท่าไหร่นะ
เปิดไปสามแสนห้า
สามแสนห้านะครับ อ่า
สองตัวแม่ลูก
เรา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 ของแม่นี่มายังไง
เหล่าอันนี้เหล่าอุทัย
นี่นะเป็นเหล่าอุทัยนะ
จ้ะ เป็นเป็นของควายอุทัยโดยตรงเลย
อ๋อเป็นเหล่าเก่าอุทัยนะควายตัวนี้นะครับ
ใช่จ้ะ
ลูกตัวเมีย
อืม
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
อ่าลูกใหญ่อ่ะ
ตัวนี้ให้ลูกสวยมากครับ
อืม
แต่ให้ลูก
จ่ายลูกสวยนะครับ แม่เนี้ยนี่นี่ลูกชาย ลูกชายเป็นลูกของพ่อไหนครับเนี่ย
อ่าพ่ออันนี้พ่อเราไม่รู้จ้ะ
พ่อพื้นบ้านมาไม่รู้ว่าเป็นพ่อ๋ไหน
อ อพ่อติดติดมากับแม่เนาะ
ใช่จ้ะมาค่ะแม่
แต่ก็สวยนะเนี่ยลูกเนี่ย
สวยสวยสวย ลูกสวยมาก
อายุเท่าไหร่นะลูกเนี่ย
สองขวบละสองขวบ
สองขวบ
สองขวบแล้วนะครับ
เดือนนี้แหละ
สองขวบแล้วนะครับ
สองขวบแล้ว
แม่นี้ให้ลูกแล้วประมาณกี่ตัวรู้ไหม
ก็คงจะไล่ๆกับ
น่าจะสี่
สามสี่ตัวประมาณนี้
สามสี่ตัวเนี่ยนะ
จ้ะ
สามสี่ตัวนี่แหละครับ เพราะว่าดูช่องเขาแล้วเนี่ย อยู่ประมาณนี้แหละ
ไม่เฉยหรอก
สามแสนห้านะครับ แม่อะไรนะ
แม่ซับ
แม่ซับแม่ซับ
แม่ซับนะครับ ลูกชายชื่ออะไรครับ
มั่งมีมั่งมี
มั่งมี
ชื่อมั่งมีนะครับ แม่ซับกับน้องมั่งมีนะครับ เป็นแม่ลูกนะครับสามแสนห้านะครับ ตอนนี้ท้องว่างอยู่ ท้องว่างอยู่นะครับ อ้วนนะครับ ท้ายก็สวย ดูท้ายหน่อย
แต่น่ารัก
สูงร้อยสามสิบสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ ลูกสูงร้อยสามสิบสามนะครับ สองขวบ สามแสนห้านะครับ ต่อรองได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้เบอร์อะไรครับ
เออศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดหกห้าจ้ะ
ครับคุณ
นิพาจ้ะ
คุณนิพาหรือหรือคุณแหม่มนะครับ
แหม่ม
โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ
เฉยลูก เฉย
แม่ลูกหล่อ
นะครับสองแม่ครับมีแม่แสนนะครับสามแสนห้าแล้วก็มีแม่ทรัพย์กับลูกนะครับสามแสนห้าเช่นกันนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ไฟชแนลชัยมงคลครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ